สวัสดีจ้าพี่น้องปองป่ายสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้พ้อกับพี่แลมมี่ ESan review จ้า มื้อนี้พี่แลมมี่มีของมาเซอร์ไพรส์จ้าพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้พี่แลมมี่ได้รับของจากอันนี้จ้าแตนแตน ได้รับของจาก FC จากแฟนคลับจากทั้งอุดรจ้าพี่น้องเพิ่นว่าส่งของมาให้ทีมงาน ESan review จ้าพี่แลมมี่ก็เลยสิเอาของเนี่ยไปเปิดอยู่พุ่นละจ้าอยู่นาแม่กองจ้าเพื่อเซอร์ไพรส์หลายๆท่านจ้าว่าแล้วกลับไปกันเลยจ้า ตอนนี้พี่แลมมี่กำลังมายืนถ่าน้องอุ้ยอยู่จ้า นัดน้องอุ้ยไว้กับพญาอ้วนควายดอน จ้าสงสัยสิมาแล้วเนี่ยพี่น้อง เห็นสวนอยู่ไวๆอยู่ มากับไผน้อเนี่ย แม่นพญาเสียงหรือแม่นลูกชาย <laughs> พ่อวัดว่า
มาไกลก่อน
<laughs>
ตัวอย่างผู้น้อยก่อน
สงสัยสิ สงสัยสิเป็นพญาเสียง
เมียหลาย ยิ้มเปิด
<laughs>
แยกเนาะ
พญาเสียงเอาอันหอบนั่นมาให้แหน่
คนมาขอไก่ถิ่มแก้ว
ข่อยลืม
นั่น อย่าให้
เมื่อนั่นอันพ่อยมัดก็มาเอา
หกหลงติแม่
ผู้ติงก็มาเอา
หกหลงติเนี่ย
เขาคือหยัง
บอลเนี่ยบอลเนี่ยที่นวลที่หนูมาขอแม่เนี่ย
บอนสี
เราซื้อว่าหกหลงจ้ะ
ถ้าบางคนมันก็ขอ
กำลังดัง
อืม
ช่วงนี้กระแสบอนสีมาแรงพี่น้องจ้ะมื้อนี้เฮากลับมากับทีมงานกับที่มีแม่กองน้องอุ้ยพ่อใหญ่เสียงกำลังย่างมาเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
กินน้ำอุ่น
คันสันแม่สิเอาขยายก่อน
เอาติ
หัว
เดี๋ยวอุ้ยมาขยาย
หัว
จ้ะ
ให้ก็ได้
เป็นหัว หากระถางมาขยาย
เอาพ่อใหญ่อ้วนเราติดธุระติ
อุ้ยเราติดธุระบ้านนั่นอิหยังก็ไอ
เพิ่นไปบ้านหินลาด
โอ
เออ้
จ้ะเอามื้อนี้เฮากะมีของฝากจาก FC จ้าส่งมาให้
บิดเอ็กเซล
<laughs> จากทางอุดรพ่อใหญ่เสียงมาแม่มาเปิดซอยกันแม่
สวนล้ำต้น
เอาจัดการเลยอุ้ย
ไว้ซื้อใส่เดี๋ยวเนี่ย
พุ่นเสาไฟฟ้าพุ่น
โอ้ยพ่ออย่าไปไกลเด้อพ่อ
เอาจ้ะ
ต้นไหนต้นไหนต้นไหน
จัดการเลยอุ้ยนำเลยจ้าเอาอันดับแรกเขาต้อง
เปิด
โอ
ขอบคุณเพิ่นก่อนเด้เนาะ
จ้า
้ยเนาะพี่แหลมใจร้อนค่ะ
ใจร้อนตัวอยากเห็นเนาะ
ร้านนี้หยังวะติ
สวัสดีเป็นทางการจ้า
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากๆสำหรับกล่องของขวัญค่ะวันนี้ขอเว้าไทยเนี่ยจักหน่อย
จ้ะ
อืม
เพราะว่ามีคนทวงมาว่าเป็นลาวเวียงจันทน์ว่าซั่นว่าเป็นแม่นอีหลีเป็นลาวเวียงอีหลีเด้
เฮาคนภูเวียงเขาเลยเว้าจังซี่ล่ะจ้ะพี่น้องมันสิเป็นสำเนียงเหน่อๆคือไทยภูเขียวจ้า
จ้า
แต่พ่อเจ้าสวยเนาะเจ้าเป็นลาวเวียงจันทน์
คือไทยเวียงจันทน์
จ้าเป็นลาวเวียงจันทน์
ข้อยเป็นลาวภูเวียง
อุ้ยสิแก่แล้วเด้อ
เอาแอนแอนติ
โอ้ยอีหยัง
เอามาแม่พ่อใหญ่เสียงมาแม่
อีหยังเจาะอุ้ยวะ
ให้เปิดน้ำอยุติ
มา
ตัว
มันอีหยังมันโอ้ยมดมันเป็นไต
ให้เปิดซะ
ปึ๊บ
เดี๋ยวพี่แรมแกะตรงนี้เกิน
เนี่ยเพิ่นเป็น
นี่
อึบ
เลี้ยงดีแต่บ่เพิ่นเป็นน้ำเด้
เป็นอยู่หังบ่หลายดอกติ หญ้าหวาย
หัวบ่ได้เนี่ย
หัวตะดม
โอ้งัวพ่อดมโอ้บรรยากาศดีแท้กินอยู่ ข้างป่าเขาพอดี ปึ๊บ นี
น้ำท่วมเจ้าของบ่น้อ
่ ป้าอุ้ยคือทรงกล่องใหญ่แท้
เนาะ
หนักเนาะนี่หนักหนัก
หนักบ่แม่นมีปลาแดกโตติฮะ
มีปลากระป๋องก็ดีละแม่มีสายบัวแม่สิได้ปนกันกับสายบัวไปวัด
แต่แกงแซ่บแท้แม่แกงสายบัวแม่
อันแต่ว่าไอ้อ้วนเราว่าเราสิเราบอกว่าฝาก
ว่าเดียวไปคล้อง
ว่า
บอกข่าวดีเนี่ยเด้อเราว่าเราสิเซาสูบยาเราสิไปหย่ำหมาก
<laughs> เอ้า
แล้วว่าบักหมากกับผู้อยู่ไสมีฝากมาให้เราโหลดว่าซั่นบัดนี้
เอาของนางบ้านนะไม่
แทนแท
เป็นอยู่บ้านยาย
น แม่แม่แม่แทนแทน
เอาเปิดอีกเปิดอีก
อะไร
วับ
เปิดดูข้างในอะไรเนาะยัดก็ล้อ
ปึ๊บ
โอ้
อยู่
โอ
อาหาร้น้ำท่วมโอ้
<laughs>
ทานกักตุน
โอ้
ปา
สุดยอด
ดมีเสียอีกแล้ว
ป้าดิโถ
โอ้
ยังเสียอุ้ย
ขนม
หมดคืน
อ่ะป้ากองข่าว
ปาดกองของกองนี่อุ้ยสิบ่ได้ไผเมียบ้านซะบ่เนี่ย
งามเนาะนี่เนาะสงสัยคุณแม่คนนั้นแล้วแขนนี่เนาะเอ้า
ปาด
เอา <laughs>
เต็มก็ล้ออยู่ตัวนี้แม่
ในกองเขามีขนมพร้อม
<laughs>
<laughs> โอ้ยขอบบุญขอบคุณหลายๆนะจ้า
เสีย จังไหนมาสุดสวยดีแท้เสียอีหยังขอเบิ่งก่อนเด้
ชมรม
อ
ชมรม
ชมรมบ่เนาะมีเบอร์ใส่ XL L X
ปาด
ผู้สนับสนุนโครงการ
ผู้สนับสนุนของ
ชมรม
ผู้สนับสนุนหลักจ้าเนี่ยเราส่งมาให้
กัน
มีแต่ไซส์
ทุเรียน
L
จ้า
กีฬาไทยเบิด
ไซส์ L จาก
เราบอกว่ามีทุกไซส์จ้ะ
โต
หัน
อ๋อ
อันนั้นมาได้ไหม
M L XL XXL แล้วก็
เอาให้ดูข้างหน้า อันนี้ก็
อันนี้ L ตัวเดียวค่ะ
XXXL
นี่กับ L นี่ถืออยู่นี่
จ้ะ จ้ะ
L ตัวเดียว
L สองตัว
อันนี้นี่ M ค่ะ
เขียวก้อนสีใดก็สีขาว
เดี๋ยวก่อนเราฝากสีขาวมาให้
อันนี้ M
สีขาวอันตัว
จ้ะ
อันนี้โอ้อันนี้สงสัยเป็นของไอ้อ้วนแท้ๆ
นึงอัน
จ้ะ
เลยนี่
โอ้ big size อ่ะ
อัน
big size
งวดก่อน
double XL อ่ะ
เอาพี่แหลมจับโชว์แน่
เราอันฝากตัวใหญ่มาพี่แหลมนุ่งแล้วมันตัวใหญ่เราเลยว่าใหญ่กว่าสิเฮ็ดให้ตัวน้อยๆซั่นว่า
ตัว อัน
ป๊าดไอ้อ้วนคือสิได้นุ่งงามแท้
อันนี้ก็ไซส์ L
ตัวนี้ XL ค่ะ
อันนี้
XL
2XL เนี่ย
double XL
จ้ะ
อันนี้ก็ XL ค่ะ
จ้ะ
เพราะว่าเสียของงานตัวนึงศิลาไปเฮ็ดเสียนักเรียนแล้ว
ขอบคุณมากๆค่
จ้า
เราว่า
ะ
เสียนักเรียน
ฝากให้อีพ่อกับอีแม่แน่เด้อ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
พี่แหลมพ่อวาดซั่นว่าเจ้อุ้ย
จ้า
อืม
แล้วก็ไอ้เสียงไอ้อ้วนพ่อใหญ่สาร
อืม โอ้
ยายอ๋อง
บักยิก
บักหยิกบักหัวหาง
บักหัวหาง
น้องภูมิเด้อ
อันหัวหางก็สิใส่บ่ได้ดอกต้องอันใส่มินิ
เอา แล้วเบิ่ง แล้วเบิ่งข้างนอกไปทางไหนขี้แหลงอือตื้อดีแถวะ
เอ้ามันใหญ่ไปหนาดอก ตัวนั้น
ขี้ติเขียวดีแท้ อันมีจากเอวเลยเนี่ย
จ้ะ
อันนี้ XL
อันนี้ M อันนี้ M นี่
XL นี่
M
ของ
สีบ่คือหมู่
M M ก็สิแม่นของนางหลอดนั่นล่ะ
อันนี้นี่ตัวนี้น้อยกว่าหมู่ X โอ้ตัวนี้ L ซื่อๆโอ้
M ก็สิแม่นของนางนี่ล่ะ
M
<laughs> นางแหลมนี่ล่ะ
2M 2M แล้ว
ติ
จ้า
น้องภูมิผู้หนึ่ง
โอ้น้องภูมิกับแม่แหลมก็สิใส่เดียวกัน
อันนี้ L แล้วค่ะอันนี้ L
จ้า
ตัวนั้นโอ้ยแขวล้นหมดแล้ว
จ้ะ
แขวร่วงแล้วแขวหวนแล้วเนี่ย
แม่น
อุ๊ยคืองามแท้
นี่ก็ L โอ้นี่ก็ L
อุ้ยยืมใส่ M มาเทียบเนี่ย
ใส่ M พี่แรมได้เลยแหละ
มีสองตัวแหม
แม่น
M แหมอยู่เนี่ย
M ก็น้องภูมิกับป้าแรมนั่น
จ้ะสงสัยกับน้องภูมิตัวหนึ่ง
โอ
แหละ
้
ป้าเทียบก่อนโอ้ยสีจะแม่นมักโอ้ยสีเขียวงามแท้
ใหญ่ตุยแท้
สุดสวยสวยเนาะ
ป้าพี่แหลมสิใส่มาแต่รายการ เพื่อเป็นการ
ที่เป็นของไอ้ท้ายหั่นล่ะ
โอ้ยมักหลายสีเขียว
ปวดแล้ว
<laughs>
ใส่เลย
เจ้ามันคนขาวเจ้านุ่ง
โอ้ยพอดี
งาม
เอา
เป๊ะเลย
เดี๋ยวเด้อให้ซุบสวมนะเด้ออุ้ยก็สิแม่นใส่อัน ใส่ L อุ้ยบ่ใส่ดอกไปอุ้ยอัน
เออ
อุ้ยสิใส่
นี่ยังมันนะ
XL
เอาก็ได้สีเปิ้นๆแต่นั่น
อันสีบ่คือหมู่ตัวสี
เออเพิ่นงาม
คือสิให้พ่อปู่สาร
เอาก็แล้วเรียกเอาโลด
แต่ว่าปู่สารได้คิงไงก็อุ้ย
น้องเลือกให้พี่นะ
เรียกให้พี่เตะ อันนี้ของไอ้อ้วน
จ้ะ
ใส่บิ๊กของไอ้อ้วน
2 วิ
พ่อวัดนี่น่าจะเป็นไส้ L นะ
มันมีตัวนี้แหละ XL น่ะ
L โอ้
นี่
มีตัวนี้ตัวเดียว นอกจากตัวนั้นแล้วมีตัวนี้ตัวเดียว
มี M จากตัวอันนี้ใส่หยัง
M 2 ตัวนอกนั้นเป็น
อันนี้
นี่ไงหนึ่ง
L
อ๋อ
ตัวค่ะ
L
โอ้ยสิได้ใส่เสื้องาม
L
คุณ
L พ่อว่าก็จะเป็นไซส์ L นี่แหละพ่อ
เห็นว่าเจ้าของตู้น้อย
สวย ขออ่านชื่อชมรมหน่อยนะจ๊ะอันเราตั้งให้อย่างดีอย่างดี ชมรมเว้าพื้นหนองหญ้าขาวพัฒนาสนว่า
ใส่ให้แล้วเด้อ
<laughs>
เลิศหรูค่ะ
สวยเข้ากับบรรยากาศกลางทุ่งอีหลี
กลางธงสีเขียวอำตามอยู่พุ่น
จ้ะ
เรื่อยๆเลย
โอ้ยดีใจหลาย
งามเนาะสีเขียวเขียวเขียวสีเนาะ
ดีใจหลายอันนี้อีพ่อโอด ก็สินุ่งงามไปเลี้ยงควายด้วยเนาะเข้ากับป่า
แล้วบ่ไปเลี้ยงควายแล้วเสียงามปานเนี่ย
<laughs> เข้ากับบรรยากาศป่าทุ่งอีหลีโอ้ยซิมแหน่
จ้ะ
จ้ะพี่น้อง ป้าแต่แซ่บแท้
แซ่บหอมหวาน
กินเนี่ย
อันพ่อวัดว่ากินแน่ว่าซั่น สิให้กินบ่น้อมื้อนี้
ซิมไปอุ้ย ซิมไปอุ้ย
อุ้ยจักว่าอุ้ยสิกินอีหยังอุ้ยคืออยากกินแต่แนวส้มๆ
<laughs>
ตรงนั้นมีกล้อง
อุ้ยคันมีก็ดีแล้วพ่อวัด ว่าซั่น
เงียบเลย
<laughs> ดีว่าไอ้คันมี
แล้วได้7 ปีเลยดิเนี่ยนะ
เนี่ย เขียวล้นไปแล้วบักตัวนี้
ผู้แซ่บแท้
แล้วปี57แม่แล้วจากปีแล้วสนะ
หอม
อืม อุ๊ย
57
น่าเกลียดแบบพี่แรม
58 59
พี่แรมทำอะไร
10 11 12 3 6 4
อ๋อ
7 ปี
กินสู้พี่น้องนี่แหละจ้ะ
6 ปีเตีย
7 ปี
7 ปีอะไรก็ 7 ปี
บักสดใสเขายัง 13 ปีแล้วล่ะ
มานี่ติแม่ได้7 ปี
จ้า
FC ผู้นี้เนาะจ้ะแล้วก็อันฝากตัวเป็นน้องฮักจ้ะ
จ้ะ
แล้วก็สิส่งของมาให้ซุเดือนซุเดือนพี่แลมมีเพราะว่ากับทีมงานก็ต้องขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะจ้าเนาะจ้ะแล้วก็ฝากตัวเป็นลูกชายแม่กวางพร้อม
จ้ะ จ้า
เป็นน้องฮักยายอุ้ย
ใจสุดที่ฮักตัวนั้น
น้องชายหลาบ่ยากกว่าหมู่แม่นบ่ผู้หน้าตาดีนี่
<laughs> ผู้หน้าตาดีผู้ดีเลิกก็มูเลิกจนหาว่าเห็นหน้าตาดี
ถ้าเห็นบักหนา
<laughs> เว้าหยอกเด้อเว้าหยอก
บักหนาต้นนึง
โอ้
ดกอยู่บ้านยายคำแต่ว่าเอาบ่ได้มันตัวเสีย
เราหิวตัวอุ้ย น้ำลายเราเหี่ยแล้ว
อุ้ยพี่แรมเอาอันไหมเอาอันนี้ดีกว่าเอา
เอาอันนิ่มๆบ่
นี่เอาอันนี้ดีกว่า
อันนี้มันเป็นก้อนเอานี่เป็นหยัง
ได้
อันนี้
มันก็กินหมดนั่นล่ะตั้งแต่กระดูก
รสอัน
โดนัท
มันยังแข็ง
น้ำลายไหล
บักหลาหิวติครับ
โอ้ย กล้องเขาเนี่ยขอได้บ่เนี่ย
บักหลาหิวติครับเบิ่งเบิ่งอะ
กล้องเขาอยู่เฮียนบ่มีใส่
จ้า
เอาไปย่าไปวัด
ผู้ใดบ่มีกับผู้นั้นล่ะเอา
ยามีอยู่กล้องเขาไปวัดบ่แม่นอย่างเดียวก็สิเว้าความมัวให้ฟัง
เพราะว่า กวางเขาอัน
ฝนตกหำอุ้ย
กวางเขาที่เอามาแต่งวดก่อนนั่น
กล้องเขาอุ้ยเปียกหมดยอดพี่น้องกล้องเขานั่นน่ะก็เลยเอาไปขางไฟไหม้ฝากกล้องเขา
โอ้ย <laughs>
โอ้ยอยากหงาย
ยังได้ตัวบัดนี้
อันที่เขาพยายามแล้วมางวดก่อนน่ะแม่เก็บไว้แต่ใส่ไปวัดโดยเฉพาะเดี๋ยวนี้ยังใส่ได้ดีคือเก่า
หลังตั้ม
อ
เพราะว่าไปวัดมาปั๊บแม่เสียขอตู้ไว้
ื ม
พี่แหลมไม่ใส่
จ้ะ
ขางลืมเขานะเอ๊ะมันก็ควรออกดี <laughs> เดี๋ยวเพิ่งใหม่หมด
เออ <laughs>
เปิดว่าแม่เฮ็ดอีหยังไฟไหม้กล้องเขา
ตัวนึงคืออยู่พุ่นเนาะแบบนี้
ผ้านิ่มดีดีอุ้ย
ขึ้นไปอะไรอยู่แล้ว
ผ้านิ่มดีดีเนาะ
จ้าผานิ่มนุ่งสบายแม่พี่แหลมบ่ฮ้อน
นุ่งสำบาย มันเป็นผ้านาโน
โอ้บักเห็ดมาตัวไงเด้อ
เอามาเอาแม่นับเอาแม่นับเอาแม่ของไผของไอ้ปื้อของไผของแม่อุ้ย
เอา
พี่แหลมมีของไผเนี่ย
ของ มีของไผแน่วะติ
อันนี้
เดี๋ยวยายสิบอก
ตัวนี้
อีพ่อกับอีแม่
อีพ่อกับอีแม่จัดไป
เอาจัดไปก่อนอีพ่อกับอีแม่เลือกไปเลยจ้า อีพ่อกับอีแม่
หนึ่งสอง
น้องภูมิ
อีพ่อกับอีแม่เนี่ยหมายถึงแม่ก้องกับพ่อโอด
จ้าน้องภูมิ
จ้า ก็จะมีน้องภูมิ
กับยายอ๋อง
ยายอ๋อง
เอาคู่บ่เนี่ย เอา
เอาคู่บ่คู่กับไปก่อนละยาบ่เป็นหยัง
โอเคแล้ว
จ้า มาที่นี่
ของยาที่โตแล้วเนาะ
ก็สิมีไอ้เสียงวาด
จ้า หนึ่ง
เจ้อุ้ย
ผุนนี้เจ๊ผุนนี้
สอง สาม
เจ้อุ้ยพะนะ
คักเนาะ
สี่ครบแล้วค่ะ
กับบักหยิก 3 ตัว บักหยิกเนี่ย <laughs>
ใส่เดียวกันจ้ะใส่แอลคือกันใส่น้ำกันได้
เราเอิ้นหลานซ้ายว่าบักหยิก
น้องเราเอิ้นว่าบักนี้
เพราะว่ามันหัวหยอง กับน้องชอปเปอร์ล่ะจ้ะ
จ้ะ
ก็คือเราอีดีนล่ะยีสักปีกแน่เนี่ย
<laughs> จ้ะแล้วกับพ่อใหญ่สารกับไอ้อ้วน
จ้ะ
จ้ะพ่อใหญ่สารก็คือ พ่อของไอ้อ้วน
จ้ะ
จ้ะ ให้อีพ่อใหญ่ ใส่ XL กับใส่ XXL อ่ะ
เอาก็ได้แต่ใส่ L กับใส่ XL
จ้ะ
โอ้อันนี้ 2XL
จ้า
จ้ะ
ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่อีหลีตัวล่ะ
จ้ะ
แม่น
แล้วฝากมาให้อ้ายชาย
เราก็สิฝากอันไซส์ XL กับอัน
แม่น
XXL ไปให้ปู่สารแต่ว่าย่าเราเอาให้หลาน
2X อันนี้เอาให้สิเป็นของไอ้อ้วนแต่นี่
จ้ะไอ้อ้วนกับอีพ่อเลา
จ้า
แล้วใส่ได้
เอาเหลือบ่บัดเนี่ย
นี่เด้
แต่ของมัน
ของพ่อวัด
ของพ่อวัดกับพี่แหลม
โอ้นั่นโอเค
จ้า
นี่เอา
1 2 3
มันเหลือบ่
เอาเด้อ
เดี๋ยวคู่กันบ่อุ้ยเออ
1 อันนี้ A N M
จ้า2
อันนี้ XL อันนี้
3
L เป็นที่ตัวครบ
4
จ้า
แล้วเนี่ย
จ้าของอุ้ย3ตัว
แสดงว่าให้บ่ครบดินี่ลืมบักจ้อยแห้ง
จ้อยแห้งใส่
บักเดียก
ผู้ใด
หนึ่ง
ลืมหดไปแล้วลืมหดหลานมาผู้ใดวะ
ผู้ใด
บักชาบ
ผู้ใดได้บ่ครบแถมกล้องเขา
โอ้ นี่เด้เสื้อตัวนึงให้น้องชาบนี่เด้ นี่เด้
จ้า เพิ่นลอยแต่เสือขาวแม่ล่ะไปใส่อยู่หั่น
ในขณะที่ถ่ายทำนะจ๊ะ
อันวุ่นวายขนาด
น้องศิลาพาหนุไล่งัวมางัวก็บ่ได้งึดได้ง้อได้ย่างอย่างเดียว
โถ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 
ว่าจัดการ เอา
สิฮ้อนหลาย
ผู้สารแล้วจอย
แจกเสียกลางเวทีพี่น้องเอ้ย นุ่งก็นุ่งกลางเวทีนี่ล่ะใส่ก็ใส่กลางเวทีนี่ล่ะ
เออ โอ้ยไว้มันสิออก2ตัวเดะนั่นน่ะ
โอ้ย สวงวะ
โอ้ยจะแม่นมักหลายเนาะจ้ะเนาะโอ้ยมักหลาย
แม่นเนื้อผ้านิ่มดีแหม่พี่แหลม
พี่แหลมก็มักถูกคิงแฮง
มันเย็นผ้าแบบนี้มันเย็น
เสื้อสีเขียวนี่มักอยู่มันสำบายตา งาม
อัน
ใส่ไปไสก็ได้
เอาจังซี่
จ้ะ
มื้อใดตุ้มโฮมกินข้าวกับตำบักหุ่งใส่สีเขียวโยงไปนั่งโฮมกันโลดบัดทีนี้
เออ ป๊าดคือสิแล่นนำกันดีแท้
แค่อื้อตื้อติ
เนาะ
มาตัวนัดหมายตัวตำ
นัดหมายกัน
ก็ได้
จ้ะ เอามื้อนี้
ก็ต้องขอบคุณหลายๆจ้าที่ยังคิดฮอดเย่กับอ้ายอยู่ทางภูเวียงจ้าคิดฮอด
จ้า
พ่อกับแม่
จ้าจ้า
จ้ะก็ขอให้มีความสุขกายสำบายใจ
ขอขอบคุณหลายๆเด้อลูกชายหลานเลย
ผลบุญนั่นก็ขอให้ส่งคืนหาน้องคือเก่าเด้อมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณหลายๆจ้าให้อายุมั่นขวัญยืน
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ จ้า
จ้า มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ
จ้ะให้มีความสุขกายสบายใจ
ได้กล้องเขาไหมก็จะได้ใส่เขาไหม
จ้ะ
จ้า
<laughs>
หามายามเขาก็จะได้เอาใส่เขาไหมให้กิน
แม่นนี่เด้ข้าวกำลังสิได้เกี่ยวน่ะกำลังสิถอกจ้ะ
จ้า
จ้า
พอตายแล้ววิดแรงแล้ว
ให้ จ้ะให้มีความสุขกายสบายใจจ้าให้ร่ำๆรวยๆจ้ะ
จะได้นั่นเด้อุ้ยจะได้เสียกเส้นแดงๆนี่มันล่ามขี่ฟ้าไว้โตกเอาซะ
โอ๊ยฝนตกดีคือหยังนี่เนาะ
สองมือสามมือจ้า
ตึงนั่นก็ยาวเติบอยู่เด้
<laughs> จ้ะ
จ้าขอบคุณหลายๆจ้า
เอาจ้ะมื้อนี้เราก็ลาไปก่อนเนาะแม่เนาะน้องอุ้ยเนาะจ้ะมื้อใหม่มื้อหน้ามาพ้อกับเรา
จ้าจ้าจ้า
ESan review คือเก่าจ้ะพี่น้อง
จ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย